โอ้ย
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับซ่องแม่แอ้มชัด
อร่อยมากเลยนะคะเราสามารถเฮียนให้
ๆวันนี้เรามาเป็นเด็กเสิร์ฟอีกแล้วนะ ไม่เอา เออกิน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 ด้วย วันนี้เราก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟอีกแล้วนะคะ ที่ครัวอิ่มเอม อันช่วงเขาว่างเขากลับมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ครัวอิ่มเอมแล้วก็มาขายลอตเตอรี่ด้วยค่ะ ทุกคน มือนี่ก็เฮาลงมาแต่เช้าเพราะว่าหลวงปู่ของน้องแอมมาเนาะเพิ่นมาแต่หมู่บ้านแหละค่ะมาเมื่อคืนเพิ่นก็นอนอยู่นี่ เพิ่นก็นอนอยู่วัดแก่งคันสูงเฮานี่เนาะค่ะ เพิ่นก็สันเขาเสาแล้วเพิ่นก็ถึงได้เดินทางต่อเนาะบัดนี้น้องแอมก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่ามา เฮ็ดบุญนะคะกับหลวงปู่อยู่วัดเนาะ ก็คือนานๆที่เพิ่นสิมาหาเพิ่นก็บ่ได้มาหาหลานจักเทื่อดอกค่ะดนแล้วละบ่ได้มาหากันนี่หลายปีแล้วบัดนี้น้องแอม เอ้า
นักอะไรดอกสวัสดีค่ะ น้องแอมชัด
สวัสดีค่ะน้องแอมชัดๆน้องแอมทำอะไร กับแม่ฝ้ายครัวอิ่มเอม
สวัสดี จริงจังจริงจัง
ๆน่ากิน นะคะทุกคนเราก็จะไปจัดจานกันเลยนะคะ
อร่อยไหมน่ะ มันจะอร่อยไหม มันสิแสบอยู่
เฮ้ยจักบาท
มันใจฝีมือเจ้าของบ่ เสียงยายจอย ใส่ให้เบิ่งหน้าตายำนะคะ อันทุกคนน้องแอมเฮ็ดบ่รู้ว่าสิแสบหรือสิท้องเสีย
ยายตัวเพลงไหวเฮ็ดสั่ง
แม่ฝ้ายไม่ถ่ายหน้าน้องแอมเลยอะ
อ่ะฝ่ายอ่ะ ใจ
อะไรเรามาเรียนสูตรอาหาร
เขาเอิ้นยำอีหยังอันนี้นะ มีทั้งมาม่า มีทั้งวุ้นเส้น
ไม่อยากกินกุ้งสดเพราะว่าไม่อยากกินของดิบแต่เช้า
ทำบุญ
เอาซิมมึงเป็นจังไดรสชาติ แซ่บเด้ ปะเกย
แซ่บอีหลี
เอ้าจักแซ่บบ่แซ่บเลยเฮ็ดเองก็ต้องว่าแซ่บแล้วเนาะก็บ่กล้าเว้าว่าบ่แซ่บเนาะ <laughs> นี่เลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวจัดจานกันเด้อ เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะทุกคน เบิ่งเด้อทุกคนนี่
แซ่บบ่ค่ะพ่อไปวัดไปว่าบ่
ตัวเขา ทั้งสมทั้งอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากต้องเชื่อว่าอร่อยมากนะคะสำหรับมื้อนี้กับบ๊ายบายค่ะ
<laughs> ไอ้หัวกันเด้อพี่น้อง ป้าต้นบอกว่าเฮ้ยประวุฒิเศร้าๆทั้งสมทั้งเพชร <laughs> เบื้องหน้าคนเฮ็ดมาเดียว
บุรี อร่อย
ตายตาย
ค่ะอร่อยมากนะคะ เพราะว่าเราทำเอง
อ่ะผู้เฮ็ดเองนะลองกินเบิ่งดู
เขายังได้เขากินแต่เขากินเผ็ด
แม่เขากินเผ็ดมันก็แซ่บอยู่
เราจะกินคำเล็กๆค่ะ เพราะว่าต่อหน้ากล้องเรา
แต่ว่าข่อยเฮ็ดแซ่บอยู่เลย
เจ้ามันแซ่บ
แซ่บต้มยำข่อย
นี่ค่ะ
กินคำ
ไม่เปรี้ยวเกินแล้วก็ไม่
อือฮึ
ไม่เปรี้ยวเกินไม่หวานเกิน
เปรี้ยวมากฉันกินไม่ได้
ไม่กินดีกว่า
น้ำเหี่ยวนั่นบ่มีหอดอันอีเด้น้ำข้นนี่
เป็นได้
นางเหี่ยวน่ะจะเปรี้ยว
แม่นเพิ่น
เป็นได้
ใส่อีกน้ำข้น
สูตรฉันไง
อร่อยค่ะ
ส่วนเหี่ยวจะ
แต่ว่าสีหน้ามันไม่อร่อยนั่นน่ะ
ไปทำให้
เพิ่นน่ะบ่อยากเพิ่นบ่ใส่
สมใส่เบิ่งเด้อค่ะซิมเบิ่งก่อนเด้อ
เพิ่นน่ะสั่นลาย
ซิมเบิ่งก่อน
ใส่หน่อยเดียว
อร่อย
เองว่าเองได้รสชาติอยู่เด้
แม่นสุมกับผสม
ใช้ช้อนกลางกินนะ
นี่มาถึงขนาดเปรี้ยวจัดนะมันต้องพูด
แม่นแม่น
โอ้ยแซ่บแห้งค่ะยายจอยเห็นกับข้าวแซ่บแห้งนะพี่น้องคะ
ตายแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่ได้ล่ะอีแม่
แมงวันเอาออกอีหยังต้มยำนะ
แต่ว่ามัน บอย้ำเลยแซ่บอยู่พี่แอมเฮ็ดเนี่ย แต่ว่ามันเพียงแค่ว่ามันเผ็ดค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ผูกคอตายสวนยาง
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวเด้อ
แต่งงานกันเมื่อวานนี่ไอ้แพ้วพ่อไอ้แพ้ว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อค่ะเด้อ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย แล้วจะเป็นจะได้เขากับพามันแหละ
เขาหายกันบ่
ตอนนี้เฮากะ กินข้าวด้วยน้ำหูน้ำตา
ไล่ในลูกอู้
อะไรคะวิลาปลาค่ะลาบปลาเครื่อง
ลุงกินแล้ว
ลาปะคัง
เอาใบลุกเนี่ย ใบตะไงวุฒเนี่ย
โหลาบา
ทุกคนค่ะ เบิ่งแน่อันนี้เดียวเด้ออันนี้สาวผู้ไทย อันนี้สาวสวย มานั่งกินตำบักหุ่งน้ำกัน
โอ้ยเนาะสาวผู้ไทยนั่นให้น้อง
<laughs>
แอมเอ่ยนะว่ามีเป็นไหน
เอ้ยเดี๋ยวบอกมีเป็นได้ปะเนี่ย
มาลองได้คือปลาคอใหญ่นะ
เต้ย
มาลองได้คือ
เหมือนพื้นแล้วผู้เป็นนักร้อง
ไปถามอบตนี้ที่เพลงเรา
เอาอีหยังปลาคอใหญ่ปะติปลาคอใหญ่บ้านสวยเฮาเอิ่นว่าหยังแอบ
ปลาคอ
ปลาคอใหญ่
ปลาข้อน่ะปลาซ่อนมันคนไทยกัน
ผู้ไทยเด้
ปลาคอง่าย
ปลาคอ
มันก็อันเดียวกันเลยเนาะ
ปลาคอไม่สำเนียง
อืม
ผู้หนึ่งปลาข้อผู้หนึ่งปลาข้อใหญ่
อะ
อืม
no บ่แม่นจ้า ปลาคอ นี่มันลองสิปลาคอ
กับปลาคอ
อืม ปลาคอใหญ่ อันอีหยังก็มันสิมีมัน
ไปตลาดค่ะสิว่าให้ฟังอีแม่ อีสังคือไปตลาดกับอันตอนน่ะสิไปแข่งรายการอะไรสิเฮ็ดอาหารนะเธอบอกว่า
<laughs> อย่าเว้าอย่าอายคน
ก็สิว่าให้เจ้าฟังแม่ ป้าคะเอาตะไคร้ให้หน่อย
เอายังก็
<laughs>
เอายังก็
แม่ค่ะเอาตะไคร้ให้หน่อยมาจ้าตะไคร้น่ะนะ
หัวเชียงไค
ตะไคร่
แอมกันเลยหัวกับอันลงกับหมอ
ก็ตะไคร้ตัว
เอา
แม่ตะไคร้
แม่ ภาษาไทยน่ะเขาต้องตะไคร้ตะไคร้
ฟังนะ ภาษาไทยก็คือตะไคร้ ยายเล็กพูดอย่างมั่นใจแม่คะเอาตะไคร้ให้หน่อยค่ะท่าน
ตะไคร้ <laughs>
แม่แอมนั่งหัว กันเป็นคนลาวนะก็สิหัวค่ะ
บุหรี่สันอีกแล้ว
แล้วยิ้ม้แล้วนี่
โอ ย
<laughs>
อันนี้เป็นแม่กูแม่งซักบาด
สาวผู้ไทย <laughs> พากันบุหรี่สันที่พวกเธอเนี่ย เขามากินยำอันยิงแอมต่อค่ะแซ่บอยู่แต่ว่าหักเผ็ดมึงเนี่ย
เนี่ยไปลงคอหมกม่วงให้ประวุฒินะ
ไม่เลย
อร่อยแต่เผ็ด
เอากินเลยอ่ะเพชรบ่เอาแต่หมู
อันนี้มีต้มยำปลาคัง มีอันปลาลุยสวน
อันนี้บ่ม่วงเอามาแต่นะ
แล้วก็ลาบปลาคัง เอาจานมาใส่ลาบปลาคังเลยลูก
เราไปสู่ม่วง ข่อยว่า
แม่อกล่องนะบ่เอามา
นะคะทุกคนมาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
เอามาอยู่ ไม่มีปาด
ม่วงลองแล้วแสบกูม่วงอันนี้เฮ็ดม่วงกัน
โอ้ย ว่าสิถามสาวผู้ไทยว่า มันสิมีคำที่ว่าอันคำบ่คือบ้านเฮาอยู่เนาะ
ว่าจังไหนจ้า กิน
เฉพาะสัตว์เฉพาะจากนั่งกันได้
อันสิเว้าเทื่อนึงเคยแบบว่าตะกี้บ่ฮู้ว่าบักพริกนั่น
ทีละล้างนะหนู
บักพริกภาษาผู้ไทยน่ะเขาเว้าว่าอีหยังน่ะนะ
มะเตี๋ยว
กะเจ้าเลยใส่ให้ไปเอามะเตียวมะเตียวเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าอีหยังคือมะเตียวมะเตียวคืออีหยังก็
ไม่เรียนเชิญนะลงอ่ะ
มะเตว
เคยได้ยิน
มะเตวก็คือมะผิกจ้า
คือบอกพริก
บักพริกจ้า
<laughs> เพราะว่าภาษาภูไทยบางที่น่ะมะเตียวเขาเอิ้นมะเพ็ดเนาะ
มะเผ็ด
แต่ว่ามะเตียวบ้านอันนี้น่ะคือบักพริก
ให้หน่อยฟัง
เอาเหี่ยวไปเถอะมัน
เคยได้ยินครั้งแรกตอนที่เป็น
เอาน้ำมัน
เอาละมันสิได้
เด็ก <coughs> พ่อใหญ่โหล ตอนเรายังบ่เสีย
เอามาให้ผู้นี้
แล้วก็ว่า
บ่สิ
แล้วก็ชอบพูดว่าหมักเต
ให้มัน
เอาอยู่เสีย
วหมักเตวเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เรามารู้ตอนโตว่ามันคือพริก
หน้าเขาอันหน้าป้อม
หมักเตียวกับพริก
เผ็ดมาก
ใช่
มันบ่ออกบ่
โอเคค่ะ ทุกคนเฮากับสิกินข้าวกันเลยเด้อบัดนี้วันนี้น้องแอมก็จะมาช่วยเสิร์ฟเด้อค่ะเด้อ
พวกกำลังพ่นปลอกก็รู้พอโกว่า มันผัด
เอามาใส่ไว้นะ
เพราะ
ว่ามัน
แอมเกิดมากิน
ว่าน้อง
ใจห้อ
อีหยัง
บ่ได้ไป
นกว่า
กินหมดจะ
โรงเรียนมื้อนี้เพราะว่า
มัน
แม่นว่า
น้องลาโรงเรียนมาหา
แหงตีนจุ่มมาได้แอมก็กินแอมบ่เคยเลือกอาหาร
หลวงปู่นะคะตอนนี้หลวงปู่ก็กลับแล้ว
บ่
หลวงปู่กลับแล้วบัดนี้เฮาก็สิมานั่งกินข้าวกันแล้วก็เตรียมรอให้
แสดงว่าเขาคือกันจ้ะนะ
ต้องชี้แจงก่อนนะคะว่าหลวงปู่ที่นี่มาก็คือหลวงปู่ที่เป็นปู่แอมแท้ๆนะคะ
ลูกค้ามา
เป็นพ่อของพ่อน้องแอมเองค่ะ แต่ว่า
เพิ่นมาแต่เมื่อคืนเนาะ
เพื่อนบวชเป็นพระก็เลยเอิ่นว่าหลวงปู่หลายคนบอกว่านับถือมาแต่ไสจะบอกว่าไม่ได้นับถืออะไรนะคะ เป็นหลวงปู่ที่เป็นพ่อของพ่อเขา
ใช่ แกบวชเลยเนาะ บวชแบบบ่สึกเลยสินะบวชมา10 กว่าปีแล้วแหละ บัดที่นี้เพิ่นก็เลยมาหาหลานค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมากับอาจารย์ เพิ่นสิไปสร้างพระอยู่มุกอะนะคะเพิ่นก็เลยแวะมาหาหลานมาเมื่อคืนแล้วเพิ่นก็นอนอยู่วัดแก่งคันสูงหนึ่งคืน
บอกอลีเด้อ กันในแอบมาปุ้งหอยขึ้นสีบอก
โอเค โอเคค่ะทุกคน
เฮ้ยบ่บ่เตะ
ขออนุญาตกินข้าวเตรียมโต๊ะจัดของรอลูกค้ามา วันนี้น้องแอมก็จะมาเสิร์ฟชั่วคราวเด้อพี่น้องมาเสิร์ฟชั่วคราวแล้วนางก็จะกลับ โอเคค่ะ
ในตัวเด
บ๊าย้บาย
ยยูทูบเบอร์
อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแม่แอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ใครจะมาก็มาเขาบอก
ยายจอย บ๊ายบายค่ะ